สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็นะครับมีข้อมูลและก็ความรู้แน่นๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนักสะสมกันเช่นเดิมนะครับสำหรับใครที่นะครับเก็บสะสมหรือมีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับวันนี้ผมจะให้คำตอบแล้วก็นะครับจะรับซื้อให้กับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับท่านรู้ไหมครับว่าธนบัตรรุ่นนี้เขาดูกันอะไรยังไงถึงมีราคาแพง นะครับหลายคนนั้นผมเชื่อว่ายังไม่มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผยนะครับในเรื่องของธนบัตรรุ่นนี้ที่มีราคาแพงนะครับว่าเขาดูกันอย่างไรแบบไหนอย่างไรคลิปนี้ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ได้ทราบกันด้วยนะครับทางเรารับซื้อด้วยนะครับให้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางเราก็ยังรับซื้อด้วย สบายใจได้นะครับขายที่นี่ไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นธนบัตรราคาหน้าแบงค์นั้นก็อยู่ที่ห้าบาทนะครับเป็นธนบัตรห้าบาทแบบที่สิบเอ็ดนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นธนบัตรที่มีเอกลักษณ์นะครับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับโดยการการนำนะฮะลายไทยหรือว่าสถาปัตยกรรมไทยนั้นซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นนะครับเป็นศิลปะนะครับประจำชาติมาเป็นองค์ประกอบสำคัญของธนบัตรนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีลักษณะสำคัญคือมีภาพประกอบนะครับด้านหน้านะครับมีความสัมพันธ์นะฮะกับภาพประธานด้านหลังนะครับธนบัตรแบบที่สิบเอ็ดนั้นนะครับก็นะครับจะมีอยู่นะครับหลากหลายราคาหน้าแบงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทและก็ห้าร้อยบาทนั่นเองครับผมให้ข้อมูลแบบนี้นะครับเพื่อเติมความรู้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับสำหรับใครที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับแบงค์นะฮะสำหรับแบงค์นี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นนะครับภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับท่านทรงฉลองพระองค์ด้วยคุยนะครับพระที่นั่งนะครับอาภรณ์พิโมกปราสาทนะครับในพระราชวังมหาราชวังนั้นนะครับนั่นคือด้านหลัง นะครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือด้านหลังนะครับเป็นพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท ในพระบรมราชวังนะครับแบบนี้นะครับ ในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้จะมีขนาดอยู่ที่นะครับ หกจุดเจ็ดห้า คูณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เซนติเมตรนะครับ วันที่ประกาศออกใช้ของรุ่นนี้ก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับวันที่ออกใช้จริงๆเนี่ยนะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็คือเดือนนี้เลยนะครับซึ่งกับตรงกับเดือนมิถุนายนก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ที่ดีนะครับ ที่เรามารีวิวคลิปนี้ให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายแบบนะครับที่มีการเล่นหาในตลาดนักสะสมแล้วก็ทางเราก็รับซื้อนะครับจุดที่ท่านต้องสังเกตก็คือด้านหน้านี่แหละนะฮะดูกันง่ายๆเลยแน่นอนครับถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นแบงก์ตัวอย่างมีราคาไหมมีแน่นอนแบงก์ตัวอย่างเขียนคำว่าตัวอย่างยังไงก็มีราคาอันนี้เราจะไม่พูดถึงหรือจะเป็นในส่วนของแบงก์ที่เป็นเลขตองหนึ่งตองศูนย์อะไรต่างๆถึงตองเก้าอะไรอย่างเงี้ยมีราคาแน่นอนอันนี้เราไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ายังไงก็มีนะฮะหรือว่าจะเป็นเลขที่เรียงอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีราคาแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับในส่วนของศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์แล้วก็มาหนึ่งตัวสุดท้ายอย่างนี้ก็มีราคากว่าปกติแน่นอนนะครับแต่วันนี้ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตธนบัตรรุ่นนี้นะครับห้าบาทแบบที่สิบเอ็ดที่อยู่ในมือของท่านนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะผมจะให้ข้อมูลเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้านหน้าอย่างเดียวพอเลย นะครับด้านหน้าอย่างเดียวพอเลยนะครับไม่ต้องไปดูที่อื่น แน่นอนครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็นะครับจะเห็นได้ว่ามีภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับให้ท่านดูตามตัวหนังสือที่ผมแนะนำนะครับก็คือมีคำว่ารัฐบาลไทยมีธนาคารอขอขออภัยครับเป็นธนบัตรที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายห้าบาทมีลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารมีลายเซ็นของรัฐมนตรีอย่างนี้ มีหมวดตัวเลขชัดเจนนะครับทุกอย่างชัดเจนแต่บางใบนั้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจะมีตัวหนังสืออีกตำแหน่งหนึ่ง นี่ฮะสิ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับคือจะมีหนังสือตัวหนังสือกำกับอยู่บนแบงค์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยอีกตำแหน่งหนึ่ง ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับในส่วนของธนบัตรของท่าน จะอยู่บริเวณนี้เลย นะครับ จะอยู่บริเวณนี้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตให้เป็นนะครับแบงค์รุ่นนี้นะครับแบงค์รุ่นนี้จะมีตัวหนังสือกำกับอยู่บริเวณนี้ที่เป็นช่องว่างแบบนี้เหมือนกับแบงค์สิบบาทนะครับท่านเคยเห็นแบงค์สิบบาทไหมฮะสิบบาทที่เป็นอของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก็จะมีจะมีตัวหนังสือกำกับอยู่นะครับ อขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะนี่นี่ฮะผมเอาแบงค์ตัวอย่างมาให้ดูนะครับเนี่ยฮะถ้าเป็นแบงค์สิบก็จะเป็นอย่างนี้แต่แบงค์สิบนี่ไม่แพงจะเขียนแบบนี้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังแบบนี้นะฮะคล้ายๆแบบนี้เลย นะครับอาจจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปีโรงกษาปณ์นะครับในส่วนของ ของแบงค์ห้าบาทนะครับ อ่าอาจจะเป็นเขียนว่าที่ระลึกอของโรงกษาปณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าแบงค์แบงค์ห้าบาทแบบนี้แบบที่สิบเอ็ดถ้ามีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างแบบนี้เป็นตัวสีดำอยู่ตรงนี้นั่นแหละฮะ อีกแบบหนึ่งที่เขาหากันแล้วก็แพงด้วย นะครับและถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์แบบนี้แพงไหมไม่ฮะไม่แพง นะครับไม่แพงนะในตลาดไม่แพงนะ นะครับแน่นอนถ้าเป็นแบงค์ตัวอย่างแพงนะฮะถ้าอยากให้แพงจริงคือต้องมีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างเนี่ยเหมือนกับแบงค์สิบเนี่ยนะฮะส่วนแบงค์สิบแพงไหมไม่แพงนะพูดถึงว่าถ้ามีอยู่ในแบงค์ห้าบาทรุ่นนี้นะครับถ้าใครพบเจอนะครับทุกคนครับอยากจะขายอยากจะส่งประเมินราคานะครับที่มีตัวหนังสือนะถึงจะได้แพงนะนะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับนั่นคือ ไลน์ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับ แอด แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ อาร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะแล้วก็สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า นั่นเองนะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ที่สามารถนะครับส่งภาพประเมินราคาได้ถ้ามีราคาหรือว่าตรงที่เรารับซื้อที่เราแนะนำนั้น เราประเมินกลับแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากแนะนำนิดนึงเพื่อนๆนักสะสมตั้งใจฟังนะครับคลิปของเราล้วนแล้วแต่มีความหมายที่ดีมีข้อมูลที่ดีให้และรับซื้อให้ด้วยนะครับฝากแชร์คลิปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ต้องการพลาดโอกาสนะครับไม่ต้องการพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆก็กดติดตามเราไว้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังยืนยันเราซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับรองใดๆครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ